สวัสดีนะคะ สวัสดีนะพี่เอานำต้นไม้มาเสนอนะคะ อย่างเช่นต้นนี้น้องมีชื่อว่าไทเกอร์นะไทเกอร์ฟอร์มนี้ขอแบ่งปันที่1 ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า Silver Cloud โทษนะน้องมีชื่อว่า Silver Cloud เหรอ Silver Cloud พี่เอาพูดผิดนะคะ พี่เอา Silver Cloud ถูกต้องแล้วนะคะ Silver Cloud ฟอร์มนี้นะพี่เอาขอแบ่งปันที่100 Silver Cloud พี่ขอแบ่งปันที่120 บาทนะ120โทษ150 บาทนะ Silver Cloud Silver Cloud ฟอร์มใหญ่ๆ150 บาทนะคะ150นะคะสำหรับ Silver Cloud นะ Silver Cloud 150 บาทนะคะฟอร์มใหญ่นะคะน้องเดินทางพร้อมกระถางนะคะ150 บาทใหญ่นี้คือช้างขาวนะคะช้างขาวฟอร์มนี้นะพี่ขอแบ่งปันที่150นะช้างขาว150 บาทนะคะช้างขาวนะคะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าโคชินขาวนะ ช้างขาวนะคะพี่ขอแบ่งปันที่150 บาทนะ150นี้คือน้องแคทเธอรีนนะแคทเธอรีนแต่ว่าต้นนี้มีใบตำหนิจุดนี้นะน้อง ใบน้องแตกไปนะใบน้องเปี่ยวทำให้น้องใบมีรอยนะต้นนี้เปี่ยวขอแบ่งปันที่120นะคะสำหรับแคทเธอรีนนะไปทั้งกระถางนะคะ120 บาทนะคะ120ขอคนรับได้นะแต่น้องเป็นใบล่างนะหลอดใหม่กำลังมานะคะ120นะคะเปี่ยวขอแบ่งปันที่120ต้นนี้คือประกายเพชรนะคะประกายเพชรประกายเพชรฟอร์มนี้พี่เอาฟอร์มใหญ่ๆเลยนะพี่เอาขอแบ่งปันที่120นะคะไปพร้อมกระถางนะคะ120 บาทนะคะสำหรับประกายเพชรนะคะ120อัญมณี3สีนะคะอัญมณี3สีฟอร์มนี้พี่เอาขอแบ่งปันที่120นะคะอัญมณี3สีนะคะ120 บาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ120นะคะอัญมณี3สีนะต้นนี้คือ Super Red นะคะ Super Red Super Red ฟอร์มนี้พี่ขอแบ่งปันที่90นะ Super Red ฟอร์มใหญ่ๆนะคะ90 บาทนะคะไปทั้งกระถางเลยนะคะ90 บาทฟอร์มใหญ่ๆโตๆมาอีกแล้วนะคะต้นนี้คือหวานด้วยนะสีหวานด้วยต้นนี้น้องมีชื่อว่า Pink Panama นะ Pink Panama ฟอร์มกอนี้พี่ขอแบ่งปันที่120นะ Pink Panama 120 บาทนะคะ Pink Panama 120นี่ฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะอัญมณีแดงนะอัญมณีแดงพี่ขอแบ่งปันที่100ที่90 บาทนะอัญมณีแดง90นะคะ90 บาทนี่คือประกายเพชรนะคะประกายเพชรฟอร์มนี้นะคะพี่อ๋อขอแบ่งปันที่120นะคะประกายเพชร120 บาทนะคะ120ค่ะประกายเพชร120ต้นใหญ่ๆนี่คือเพชรเศรษฐีนะหยกเศรษฐีนะคะต้นนี้คือหยกเศรษฐีฟอร์มใหญ่มากเลยนะคะล้นกล้องเลยนะคะหยกเศรษฐีพี่อ๋อขอแบ่งปันที่120นะคะหยกเศรษฐี120 บาทค่ะฟอร์มใหญ่นะคะ ใหญ่ๆใบสวยๆเนาะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสมบูรณ์พูนสุขนะคะสมบูรณ์พูนสุขเพียวขอแบ่งปันที่120นะคะสมบูรณ์พูนสุขนะ120 บาทนะคะขอแบ่งปันที่120นะคะสำหรับสมบูรณ์พูนสุขนะคะ สมบูรณ์พูนสุขฟอร์มนี้นะแบ่งปันที่120 บาทนะคะโทษนะเพียวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ120นะคะสมบูรณ์พูนสุขนะคะ120นะคะ120นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะคะนิดนึง120 บาทนะคะสำหรับสมบูรณ์พูนสุขฟอร์มนี้นะคะ120นะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า ต้นนี้นะ สุขสมใจปองนะสุขสมใจปองสุขสมใจปองฟอร์มใหญ่ๆเลยนะต้นใหญ่มากเลยนะคะสุขสมใจปองฟอร์มนี้นะเดี๋ยวขอแบ่งปันที่120นะ120นะคะสำหรับ2ต้นนี้นะ2ต้นนี้อยู่ในกระถางใหญ่แล้วก็ต้นนี้น้องใหญ่มากเลยนะคะ120 บาทนะคะสำหรับสุขสมใจปองนะนี่สีเปรียบไว้ดูแบบนี้เลยนะคะ120 บาทนะคะ120นะคะสุขสมใจปองนะคะ